สวัสดีครับ ร้านนครรังนก วันนี้มาแนะนำให้ท่านรู้จักกับ ตู้ control อุณหภูมิและความชื้นนะครับ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ มี Mark 1 Mark 2 และ Mark 3 นะครับMark 1 นี้นะครับเหมาะสำหรับบ้านนกที่มีขนาด1ห้อง นะฮะ ใช้เครื่องพ่นหมอกได้มากกว่า 10 ตัวนะครับผม เป็นบ้านนกขนาด ไซส์ เล็กนะครับ หรือว่าไซส์ S ถัดมาเป็นบ้านนกขนาด2ห้องหรือว่า 2 ชั้น นะครับ อย่างเช่นบ้านนกขนาด8คูณ16 2 ชั้น หรือ8คูณ16นะครับ2ห้องนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องควบคุมอุณหภูมิความชื้นรุ่นนี้ได้นะครับ Mark II นะครับ แล้วก็ <coughs> ถัดมาเป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมิความชื้นเหมาะสำหรับบ้านนก 3 ชั้นนะฮะ เป็นบ้านนกขนาดใหญ่ เช่น8คูณ12คูณ16 3 ชั้นนะครับ หรือว่า12คูณ12 3 ชั้นนะฮะ ใช้ แยกคุมอิสระเลยนะครับ ชั้นละ1ตัว controller นะฮะ สามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในระบบ auto หรือ manual ได้เราสามารถที่จะ เลือกเข้าไปแทรกแซงได้ทันทีนะฮะ ใช้อุปกรณ์ ข้างในคุณภาพดีให้ magnetic ยี่ห้อชไนเดอร์นะฮะ ทั้ง 3 ชั้นเลย Made in Sweden แล้วก็มีเบเกอร์ควบคุมในแต่ละชั้นให้ยี่ห้อ Panasonic นะครับ ตู้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ตอนนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ บ้านนกที่ต้องการความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องผลผลิตคุณภาพของผลผลิตจำนวนนะฮะแล้วก็ลดเวลาในการ บริหารจัดการนะฮะไม่ต้องเข้าไป ควบคุมอะไรมากนะครับให้ อุณหภูมิและความชื้นเป็นหน้าที่ของ Mark 1 Mark 2 และ Mark 3 นะครับผม ร้านนครรังนกก็ ขอเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของบ้านนกของท่านนะฮะ ลด เวลา เพิ่มปริมาณ รังนกนะครับควบคุม คุณภาพรังนกนะฮะตอนนี้นะครับมันเป็น อะไรที่เราขาดไม่ได้เลยในเรื่อง อุณหภูมิและความชื้นที่ให้ค่าเสถียรนะครับในบ้านนกนะฮะของมันต้องมีนะครับในบ้านนกนะฮะ จำเป็นมากๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะในเรื่องอากาศที่แปรปรวนและเปลี่ยนแปลง ไปในทุกๆวัน ของแต่ละ ภาค ในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับคิดถึง ตู้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ก็คิดถึงร้านนครรังนกเท่านั้นนะฮะอีกเรื่องหนึ่งลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ ครบครันครบเครื่องเรื่องบ้านรังนกต้องนครรังนก ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม